สูงเลยที่ดำเนินการจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีเพื่ออนุรักษ์ให้อยู่คู่กับพี่น้องชาวคลองรังสิตเราตลอดไป
ครับ
โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่ทำการค้าขายในวันนี้ก็ขอให้ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำและเทท่า
ก็มันไม่ต้องขายของสิ ครับตอนนี้ถอยหลังเข้าทุ่น
ครับ ต้องทำเวลาสักหน่อยแล้วเนาะเพื่อต่อ
ถอย
อ่า
ไปเนาะครับ
ครับก็ให้พัชระไทยน้ำทิพย์ครับเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์ครับกับเสียงประทุมไปรอเลยครับ
ไป อยู่ตรงนั้นแล้ว ครับ
ครับผม
แล้วก็แก้วมณีรัตน์แม่อรพิน
ครับผม
เพชรน้ำค้างเจ้าแม่ทองคำสิงห์รังสิตครับ
ครับการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานโดยเทศบาลนครรังสิตนะครับในวันนี้เนี่ยมีการชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเรือสี่สิบนะครับฉะนั้นก็จะทราบผลกันในอีกไม่นานสำหรับในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการ ชิงถ้วยพระราชทานใบใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและแล้วก็ถ้วยของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพนะครับในเรือสามสิบนะครับฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราก็จะทราบผลนะของการ ผู้ที่จะได้ครองถ้วยพระราชทานซึ่งถือว่า ได้รับพระมหากรุณาธิคุณทั้งจากทั้งสามพระองค์ที่ ทรงมี ต่อเทศบาลนครรังสิต
วา วัดทับม่วงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก
ล่องน้ำน้ำเงิน
พรภูกรมจากจังหวัดสกลนค
สกลนค
ร
ร
ขอบคุณเสียกุยและเจ๊เจี๊ยบทีมงานเขาวงนาวาจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ คนมีน้ำใจครับช่วยเหลือเรามาตลอด
ดูที่ว่าเที่ยวนี้ พรวิชิต สิงห์สวัยนาวาจะทำอะไร พรภูกรมได้หรือไม่
ถึงแม้จะเป็นเที่ยวแรกก็สำคัญครับถ้าคะแนนได้ในกระเป๋าก็ดีกว่าไม่มีคะแนน
ถูกต้อง และเที่ยวต่อไปเพชรพัชระกับสิงห์ปทุมเตรียมด้วยนะครับ
นับสองค่อยว่ากัน ถอยไปแล้วครับถอยไปแล้วครับพัชระ
ใครชนะสองในสามไปชิงชนะเลิศ
ถ้วยพระราชทาน
ถูกต้อง
ใครแพ้ก็มาชิงที่สามและที่สี่
นิ่งนะครับพี่น้อง ใจเย็นๆครับ ท่านหลวงพ่อสวัย
ออกออก
มาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับรอบรองชนะเลิศไหนประเภทไหนประเภทขอครับถูกที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพรพิชิตสิงห์ไหวนาวาสิงห์ไหวนาวาอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งโน้นแต่ว่าพรปูกบพรปูกบเรือดังเรือดีจากสกลนครจากสกลนครร่องน้ำน้ำเงินอยู่ฝั่งนี้เริ่มเปิดไผ่เริ่มเปิดไผ่ไล่จากคุกมาแล้วไล่จากคุกมาแล้วดูที่ว่าในหัวข้อนายท้ายเปิดต่างคนต่างขอต่างคนต่างเปิดดูที่ว่าเที่ยวนี้สิงห์ไหวนาวาจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
ไม่รู้ว่าสิงห์ไหวนาวาจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่เพราะเที่ยวนี้ต่างคนต่างมีพรหน้าทั้งคู่พรหมู่คนก็บอกไม่เที่ยวโดนดอกดีแล้วแต่พี่มาต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างต่างคนต่างคนในเมื่อไปต่างไปตาเมื่อตาใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปครับเมื่อกี้ไต่กันมาเต็มสตรีเลยรู้ตัวว่าไปไม่ไหวแน่นอนก็ไปหน่อยค่อยๆหย่อนฝีพายลงมาครับพรพิชิตสิงห์สวัยนาวาพายอาหารจะสู้พรปูกลมได้พรปูกลมก็บอกว่าถ้าอย่างนี้มีโอกาสเข้าไปรอชิงชนะเลิศแน่นอนครับก็เลยดึงดาวสาวชาปล่อยให้เรือไหลเข้า
เส้นชัย เมื่อเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงสีน้ำเงินนะครับให้กับทีมงานพรผูกลมจากจังหวัดสกลนครเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
ไทยน้ำทิพย์ ก็ถือว่าเรือลำนี้มีอนาคตไกลครับผู้จัดการเรือก็ไม่ธรรมดาครับคนปทุมใจไรใจดีใจดี
ใช่
ครับเสียต้องกับน้องน็อตน็อต
ครับผม
ครับ
สิงห์ปทุม
ล่องน้ำสีน้ำเงินก็คือสิงห์ปทุมจากจังหวัดปทุมธานี
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ออกมาแบบนี้ดูที่ว่าต่างคนต่างฟันต่างคนต่างกัดกระจุยกระจายแบบนี้ผลผู้วิชิตสิงห์สวัยนาวากับพลพลปูขอไปพลกรมชัยเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์หรือว่าเสียต้องจะทำได้มานอนทันไหมไอ้โชคชัยในนามของสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมตีปีมาแล้วน้ำกระจุยกระจายฝ่ายพบแบบนี้สิงห์ปทุมจะทำได้หรือไม่ได้
เอาละครับสิงห์ปทุมว่ายังไงสิงห์ปทุมว่ายังไงสิงห์ปทุมเปิดไปผายแล้วเปิดไปผายแล้วถ้าดูแล้วสิงห์ปทุมยังหนาอยู่สิงห์ปทุมยังหนาอยู่เพชรละพัชระพัชระเพชรพัชระเปิดผายผายหนีเปิดไปผายหนีเอาละเว้ยเอาละเว้ยเที่ยวนี้นายท้ายตกน้ำอีกไหมนายท้ายจะตกน้ำอีกไหมสำหรับทีมงานพัชระเอาละครับตอนนี้อัดกันมาสิงห์ปทุมอัดกันมาสิงห์ปทุมอัดกันมาจะทันไม่ทันพอตอนนี้ต้องยอมรับว่าพัชระไปโลดแล้
ว่าแล้วพัชระไทยน้ำทิพย์จะหนีสิงห์ปทุมในเที่ยวนี้มาดูทนายโชคชัยให้ดีว่าจะโดดน้ำหรือไม่มาแล้วตามไปตามบนตามไปตามสับตามไปตามจ้วงตามไปตามจับตามกอดคอได้ด้วยนี่ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกว่าใครได้ใครตามพัชระกับสิงห์ปทุมพัชระ
ว
สิงห์ปทุม
พัชระ
สิงห์ปทุม
พัชระพัชระ
สิงห์ปทุมสิงห์ปทุม
พัชระ
สิงห์ปทุม
พัชระ
สิงห์ ปทุมเข้าเส้นชัย
ใจ ทัน
หรือไม่
ทัน
ครับเมื่อเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงครับเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์เป็นเรือชนะเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์เป็นเรือชนะครับพี่น้อง
The winner is เพชรพัชราไทยน้ำทิพย์ in red zone. 这个轮的获胜者是เพชรพัชราไทยน้ำทิพย์在红队的。
Thank you.
อ๋อออกมาแล้ว
เรือคู่นี้ออกมาแบบสามัคคีตามกำนันครับขอต้องยอมรับว่าเรือคู่ต่อสู้ในนามของเรือจากบางไผ่บางไผ่มันเป็นเด็กรุ่นใหม่ครับเด็กรุ่นใหม่เพิ่งหายสนามนี้รู้สึกจะเป็นสนามที่สองครับเพราะฉะนั้นความที่จะไปสู้นั้นคงจะยากครับแต่ด้วยกำลังใจของเด็กชุดนี้มันพายเข้ามามันพายเข้ามาผมว่าต้องลงประเภทภายในจังหวัดพิจิตรเพราะฉะนั้นขอประสบการณ์ขอประสบการณ์จากพี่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 ก็ให้ประสบการณ์ว่าการพายแต่ละเที่ยวนั้นไม่จำเป็นต้องพายตะวี่ตะวันไม่ต้องเป็นต้องพายตะวี่ตะวันพายเอาน้ำใจกันดีกว่าว่าแล้วว่าแล้วเรือเรืออรพินบอกว่าจะให้น้ำใจแน่นอนสำหรับเรือคู่ต่อสู้เรือคู่ต่อสู้เพราะว่าการพายต้องมีน้ำใจให้กันและกัน
ต้องมีน้ำใจให้กันและกันก็ต้องขอบอกขอบคุณแม่อรพินว่าลำนี้เขาเอาใจกับน้องๆแก้วมณีรัตน์นักเด็กใหม่พึ่งไปแก่กองจากวัดบางไผ่อำเภอบางปูนาจังหวัดพิจิตรลูกหลานของมณีสายชนเก่าๆนั่นแหละต้องนายกของต้องเข้าใจและเป็นกำลังใจให้ทั้งสองลำเอาละเที่ยวเที่ยวนี้แม่อรพินแม่อรพินก็จะพายหนีแบบนี้เป็นกำลังใจให้แก้วมณีรัตน์และแม่อรพินก็เข้าเส้น ชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับ แม่อรพินเป็นเรือชนะแม่อรพินเป็นเรือชนะครับพี่น้อง